สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะทุกท่านเนาะเป็นจังได้มื้อนี้วิ ฮานอยก็ได้เดียวคือก็ได้หนึ่งเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยอันหนึ่งก็บ่ได้ลบอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ ยังลบลบอยู่เนาะได้มื้อละน้อยหนึ่งเป็นจังไดฮะนี่ คือมาอยากไอ เอฟ ซี คักแต่เคยแตก สามแตกสี่สองมื้อนี่บ่เข้าหยังเลยเนาะ โอ้อยากไอ อยากไอ เอฟ ซี ก็อยากอาย <laughs> โทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเป็นหยังเนาะตามกันต่อไปเนาะเฮาเคยเป็นแชมป์มันก็ต้องเป็นแชมป์เนาะ มื้อนี้ว่าแตกมื้ออื่นก็ต้องแตกแต่เขายืนให้อยู่ หน่อยหนึงได้ยืนได้แน่นอน แต่ว่าสามสี่นี่บ่ทันเข้าสองมื้อละสั่นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สองมื้อซ้อนสามมื้อซ้อนน่ะแต่ว่าสิไปอยู่ดอกสิไปในทางที่ดีคือเก่านั่นล่ะ มันเป็น มาเบิ่นแน่มาตัวเก่าแน่จังสีแม่มันซ้อน เอาไหมนะพี่น้องเนาะ เฉพาะคิดกระลุดอีกแล้วสองมือแล้ว พิเศษเขาสองมือ ผู้เดียวเป็นแชมป์สองมือเนาะพิเศษ มืออื่นได้แก่มือไม่ให้ ให้ได้ในแม่ เอฟ ซี เลย เบิ่งเลยผู้มาเบิ่งมาติดตาม ให้ได้ ร่ำได้รวยกันเนาะสิมาได้ตั้งแต่ขา ปลาทูยังสิบ่เอาเราเคยกิน หมูกะเนื้อ กินหมูกะไก่บัดนี้สิมากัดมาปลาทูเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแก่มือได้บัดนี้เด้อแก่มือคือเก่านั่นละขออภัยหลายๆที่ว่าที่ว่ามาแตกคือสิเคยแตกก็บ่แตกเนาะ วันที่ สิบสอง เฉพาะกิจหลุดเนาะพี่น้องเนาะรับไปเฉพาะกิจ รับไปแล้วหนึ่ง เฉพาะกิจรับไป บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะรับไป ห้าน้อย เข้าแล้วพี่น้อง วิ่งสิบ วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ด ไปออกสิบหกรถไปตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ คือสิไข่อยู่ ก่อนอื่นก็ ขอ บอกว่ามีโยมคนหนึ่งที่ได้ ซอยคาสมุดปากกามาค่ะสิแม่นผู้เก่าแล้วเนาะ เป็นผู้เก่าดวงจันทร์คือเก่าแล้วขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่บ่ทิ้งบ่ป๋าปูคือว่า ยังเบิ่งยังติดตามอยู่เนาะหลายๆคนก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ สองมื้อสามมื้อก็บ่เข้าเต็มที่เนาะก็ยังได้ไปอยู่แต่ว่ามันยังบ่สมบูรณ์เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ติดติดตามกันอยู่เนาะบ่เป็นหยังจังว่ากันใหม่เนาะว่าเป็นรายวันไปรวยรายวันไป ตั้งหลักดีๆเฮาตั้งหลักดีๆจังเข้าไปตี ซุมื้อมันต้องมีมือน็อกเอาได้เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าน็อกเฮาบ่ได้ดอก สิบ่หลุดหมดดอก ได้หนึ่งเด้อ มันโดนๆจังมีดอกจังสีเนาะ บัดนี้เอาไหมมื้อวันที่สิบสามนี่ก็สิแตกแล้วละวันจันทร์ มาเบิ่งเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ผู้เข้ามาใหม่ก็ดีละ ผู้เก่าก็ตะก็ได้ละ อย่าทิ้งอย่าปากันเด้อ เบิ่งโฆษณาให้แน่ทุกผู้ทุกคน ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคนเด้อมื้ออื่นวันที่สิบสามวันจันทร์ เอาอีกเฮาเอาอีกเอ้าบ่เว้าไปหลาย เสียเวลาในการรอคอยสิได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะ อันนี้ก็เอามายืนยันว่าบ่แตกเอ้า วันที่สิบสามมาแล้วมาแล้ว สิบสามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เฉพาะกิจมาเลย จับคู่เลย สามแปด สามแปด สามหก สามหก สามหกหกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดสาม เจ็ดสาม ว่าแตกมือนี้มันต้องแตกมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮานี้จะเข้าไปบ่ได้เท่าใดดอก บัดนี้ก็ หกเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ ก็ เจ็ดแปดบัดนี้ก็สามศูนย์ สามศูนย์ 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 สองเก้า เคยเป็นแชมป์สิมาหลุดเฮาไป สองสองสามมือบ่ได้นะมีแต่เฮาสิเอาเด้อบัดนี้มันไปสองมือล่ะ มื้ออื่นวันที่สิบสามจัดให้แน่นๆเด้อพี่น้องเอ้ย เขาหนีได้ส่ำนั้นล่ะบ่หนีโดนดอก ต่อมาก็เป็นของเฮาหมด ยืนยันให้ได้ ยืนยันยืนอยู่ ให้ไปได้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะเอาวิ่ง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเขามาเบิ่งกันคือเก่าล่ะ เอฟ ซี เฮาก็ได้เคย เบิ่งเคยติดตามกันก็ยังตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเรียกมันจะเข้าบ่หมดก็อย่ามัน ก็มาคือเก่าบัดนี้มันต้องเข้าหมดมันบ่กล้าไปไสดอก วิ่งสามแปด บ่กล้าไปไกลบ่กล้าไปไกลมันต้องติดเฮา สามแปดวิ่ง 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 กลมเล่นกลมเล่นสามแปด ร่องเกียรสาม มาไม่สู่ไม่เฮาสู่ไปเรื่อยๆแพ้บ่เป็นดอกเฮา ถึงจะได้ก็ยืนเสมอได้ มื้ออื่นนอกชนะขาดละเฮามื้ออื่นเอาชนะขาดมื้ออื่น พิเศษอืมสิเอาสีแดงเขียนไล่กระจายเบิ่งยาก เอฟซีเหลี่ยมตาขันสีแดงเอาเป็นตัวกลมซะ พิเศษ พิเศษ เบิ่งดีๆเด้อ เอฟ ซี เด้อไปรุดห้อมไปหมดสุดโตบ่ได้ดอก มีแต่เฮาล่ะสิเงียนมีแต่เฮาล่ะสิ ได้นำเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ตลอดดอกเนาะ เฮาเอาอย่างเดียว เพิ่นเฮ็ดเฮาบ่ได้ตลอดซุมื้อดอก ยังยืนได้อยู่เฮาก็ได้ ห้าหก ห้าหก สิลบเฮาไปใส่ ศูนย์หนึ่ง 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 ศูนย์หนึ่งห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดแปดห้าแปดแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ด หกกับเจ็ด หกเจ็ด หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งกับแปดสี่ แปดสี่วิ่ง วิ่ง ห้าหก หก ห้าหก วิ่ง วิ่งห้ากับหก กลมเน้นกับห้าหก ตัวร่องหกเจ็ดพี่น้อง ตาม ได้คือเก่าแล้วเฮาตาม ลมเฮาบ่ได้ มันมีทางสิลมเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไป ตามกันไปเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ปกติ เคยเป็นแชมป์ก็ต้องเป็นแชมป์ ปกติ ปกติ จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์หก สามสี่ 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 สามสี่เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามสี่เจ็ด สี่เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเด่นเก้าเจ็ด ร่องสี่เจ็ด ร่องสี่เจ็ด ยับกล้องจังน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อความสะดวก ในการขีดเขียน ในการขีดเขียนให้มันสะดวกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ที่จะได้เห็นเห็นสะดวกสะดวกอืมงามเขียน จับคู่ ได้แล้วสองสามน้อยสี่น้อยสามน้อยเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ วี ไอ พี สองมือเรานี่สองนี่บ่แตกมืออื่นเอาหมดเด้อมืออื่นทั้งน้อยทุกน้อยเด้อสามน้อยบ่แตก บ่แตกสองมือแล้ว วี ไอ พี โอ บี ไอ พี เขียนไปตัวทิพย์ตะเดนนะเปียหน้าเปียหลังละ ร่างกายเป็นจังไดเนาะร่างกาย เมียเมียอยู่ คือสิไข่นี่ไหม สัญญาแล้วล่ะว่า บ่เป็นหยังต้อง จังไดก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้มีมักกะตังใส่ได้มีเงินใส่รายวันก่อนนั่นเนาะจังสิพักผ่อนไป จับคู่ วี ไอ พี สะเก้าสาม กะ ศูนย์หก อากาศเปลี่ยนไวๆร่างกายก็อยากสู้รับบ่ได้อยู่ปานใดอยู่ แวบไข้แวบบ่ไข้อยู่ แต่ว่าก็บ่หนักอิหยังดอก เพิงพาราก็ได้อยู่ ไข้น้อยๆซะบ่แม่นไข้ดอกถือว่าเมื่อย เพลียๆซื่อๆปวดๆในตัวในตนก็เอาพาราก็เซาดอก หนึ่งห้า สามสี่ สามสี่ จัดให้แตกคักๆเนาะพี่น้องเนาะ สามสี่ สองเก้า สามเก้าสามเก้าบ่เอามันตัวเก่าตัวกลับกัน สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ นี่สิเอาศูนย์สี่วะเอาสี่ศูนย์นี่ละ สี่ศูนย์ สองห้า สองห้า วิ่ง วิ่ง วิ่งเก้าสาม เก้าสาม เก้าสามวิ่ง ผมเล่นเก้าสามร่อง สองเก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์เก้าสาม สี่ หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด ห้า เบอร์โทรก็ถึงไว้สองเบอร์เด้อ เอฟ ซี เด้อ มีหลายเบอร์อยู่แต่แห่งถิ่มลงสองเบอร์ ปูขุน มีสี่เบอร์แต่มันใส่ไปหลายอย่าง ก็เลยเอาใส่ สาธารณะสองเบอร์เมื่อนั้นสองเบอร์หนึ่งใส่ธุรกรรมอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ กำลังทำงานอย่างอื่นสองเบอร์หนึ่ง ก็เฮ็ดให้พี่น้องเห็นเลขนี่ละสองเบอร์หนึ่งเลยบ่ออก สองเบอร์ที่บ่ออกนี่คือทำธุรกรรมทาง บอกเลขบอกเบอร์นี่ละให้เลขให้เบอร์นี่ละนะเอ้า แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วท่านใดเข้ามาเห็นแล้วมาฮอดแล้ว แคปหน้าจอเด้อ ฮานอยวันที่สิบสามมาใหม่แล้วมาฮอดแล้วบ่แม่นมาใหม่อันเก่านั่นล่ะ สูตรปู่ขุนบ่เคยเปลี่ยนแปลงดอกถือสูตรใดก็สูตรนั้นไปตลอดมันบ่สับสน ถึงมันสิบ่เข้ามันก็แตกได้พอได้ยืนโตยืนตนไปได้อยู่ ถ้าเข้าหมดมื้อใดก็เทละ สี่มือห้ามือซ้อนเนาะพี่น้องเนาะคันหลุดก็ ถือบ่หลุดถ้าบ่เข้าถ้าเข้าบ่หมดก็คือเข้า เข้าคลิปหนึ่งอยู่สองคลิปอยู่จังซี่นะเนาะแม่นบ่ เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดมาแล้วก็ได้ บ่หลายอย่างห่าง เฉพาะกิจก็มีเข้าไปกะ เข้ามาใหม่กะของวันที่สิบสามมีข้อหกกะ จับคู่ให้มีสามแปดสามหกหกเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดสาม สามศูนย์ สองเก้าวิ่งสามแปด กลมเรียนสามแปดล่องเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ หกห้าศูนย์หนึ่งห้าแปดแปดหนึ่งหกเจ็ด หกหนึ่งแปดสี่ วิ่งห้าหก กลมเด่นห้าหกล่องหกเจ็ดพี่น้อง ปกติ เก้าเจ็ดศูนย์หก สามสี่เจ็ดสาม สี่เจ็ด เก้าศูนย์ห้าเก้า วิ่ง เก้าเจ็ด กลมเด่น เก้าเจ็ดล่องสี่เจ็ด วี ไอ พี เก้าสามศูนย์หก หนึ่งห้าสามสี่สองเก้า สี่ศูนย์สองห้า วิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสามล่องสองเก้า คือ สี่น้อยเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นเอาให้หมดเลยเฮาแตกให้หมดเลย เขามากขึ้นมาแล้วล่ะ ถึงบ่แตกซุมือกะ มันจะมีสามมือเท่านั้นเนาะมีตักได้น้อยสองเนาะมีเขา เป็นเขายากๆเบิ่งห่างๆมืออื่นกะ บึ้มละมืออื่นเนาะ มืออื่นเป็นต้นไปสิบ่หลุดดอกคิดว่าเนาะต่อไป พยายามอย่าหลุดเด้อภาวนาว่าบ่ให้หลุด ให้ เอฟ ซี ได้ร่ำได้รวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน อยู่สุขสบายเด้อเงินนองทองไหลเงินไหลนองทองไหลมา เงินไหลนองทองไหลเข้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นมากกะโชคดีกันทุกคู่ทุกคน ฮอด ถึงมื้ออื่นเนาะตอนบ่ายๆสี่โมงไป เริ่มแต่สี่โมงครึ่งไปเริ่มโชคดีกันเนาะมีเล่านำมื้ออื่นเนาะผู้ใดติดตามเล่าก็เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันฮอดรัฐบาลดอกฮอดสองนี่ล่ะ มื้ออื่นเล่าก็มีน้อยก็มีให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน นอนหลับฝันดีเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับร่างกายแข็งแรงกันทุกคู่ทุกคนโรคภัยอย่าเบียดเบียนบ่ว่าตัวตนบ่ว่าครอบครัว สวัสดี